ก็ไปดูเหมือนแบบไปดูลูกแสดงงานโรงเรียน ปีก่อนนู้นก็คือแบบเป็นงานมัธยมเนาะ อันนี้เป็นมหาลัยแล้ว ก็คือเห็นพัฒนาการไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มีอีกก็ต้องไปดูอีก เพราะว่าก็เป็นน้องที่ทำงานกับเรามาตั้งแต่แรกอะเนาะ เห็นแล้วก็ภูมิใจ แล้วโชว์ที่เขาเลือกมามันก็เหมือนแบบ มันเหมือนได้ทบทวนไทม์ไลน์การทำงานของเราเองไปด้วยพร้อมกับน้องๆไปด้วยอะไรเงี้ย ก็อินอะ ดูแล้วก็อิน
happy ไหมคะลูก
happy มากๆครับ
โตแล้วลูกเตรียมงานโรงเรียนนี้
น้องเองอะแบบส่งมาหาผมว่าทำอะไรอยู่อะ คือแบบอยากรู้ว่าเรามาหรือเปล่าเว้ย ทำอะไรอยู่อะ ทำงานอยู่ ก็แกล้งบอกเขาว่าไม่ไปอะไรเงี้ย สุดท้ายพอไปโผล่เขาก็แบบดีใจ มิกก็แบบเธอจะไม่มาดูฉันจริงเหรออะไรเงี้ย บอกก็ต้องมาสิอะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นแล้วก็คือ happy เลยนะคะเพราะทุกอย่างมาน้องก็แบบว่าน่ารัก
happy ครับ ใช่ครับ แล้วก็ แล้วก็เห็นความสามารถในการพัฒนาการของการร้องเพลงของทางเอิร์ธทางมิกเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นกันตั้งแต่วันที่แบบยังไม่ได้ทำเพลงให้จนวันนี้เขาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วร้องสดอ่ะ แบบเออมันก็น่าภูมิใจครับ
สุดท้ายประทับใจมากเลยนะคะที่เห็นซึ้งเลย
ใช่ ตอน mash up เพลงสุดท้ายที่เป็นเอ่อนิทานพันดาวกับกับผาเคียงดาวก็คือแบบโอ้โหดีจัง
ชมน้องหน่อยไหมคะชมน้องหน่อย
ไม่ค่อยอยากชมหรอกครับ เพราะว่าแต่ว่าจริงๆแล้วว่าชอบแบบชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรไปกดดันไปกดดันมากกว่าว่าเฮ้ยร้องได้ดีกว่านี้อีกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาพยายามมากทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยพูดดีๆกันส่วนใหญ่อาจจะแบบพูดร้ายๆใส่กันแต่ว่าน้องก็รู้แหละว่าเราไปดูขนาดนี้ไม่รักยังไงเราก็รักทั้งคู่แหละครับก็อย่างที่ตั้ง status ไปเนาะอยากเติบโตไปด้วยกันนานๆเรื่อยๆหมายถึงทั้งเอิร์ธและมิกในฐานะที่คู่จิ้นกันเองแล้วก็กับเราด้วยนะเติบโตไปด้วยกันนะ
รอแล้วนะเนี่ยรอแล้วนะคะรอซีรีส์เรื่องหน้า
อ่าอ่า
ครับ
โอ้ของเราพร้อมแล้ว
อ่าร่วมงานวันนี้ครับผม
ครับอ่าพี่ออฟครับกับสองสองรางวัลเลยสำหรับสี่ฝ่ายครับพี่ก้องวันนี้ครับ
ครับ มาอีกเรื่อยๆก็ได้ครับ
อ่าพี่ออฟก่อน
เพราะว่ามันเป็นรางวัลน่ะเนาะ พอเป็นรางวัลมันก็เหมือนพอเราในฐานะคนทำงานอะครับ พอได้รางวัลมันเหมือนมีคนมองเห็นผลงาน แล้วก็มันเป็นการให้กำลังใจกันในรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นปีหน้ามีอีกก็มาอีกครับ
จะมากวาดทุกปีเลยใช่ไหมคะ
อย่าใช้คำว่ามากวาด เราก็ตั้งใจทำเต็มที่ แล้วก็ลุ้นกับทุกๆรางวัลที่ได้เข้าเหมือนกันครับ เพราะว่าในแต่ละปีคนก็ผลิตงานเก่งๆขึ้นเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย เราเองยังเป็นคนดูที่ไปดูงานของคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราได้เราก็ดีใจครับ แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้เข้าชิงในทุกรางวัลด้วยครับ
อย่างปีนี้เนาะพี่ออฟได้เอ่อซีรีส์พระจันทร์มันไก่
มัน
ซีรีส์แห่งปี ซีรีส์วายแห่งปีครับ
เออพระจันทร์มันไก่ซึ่งแบบจริงๆแล้วโอ้โหเป็นซีรีส์ที่คนพูดถึงไม่จบไม่สิ้นเลย
ครับ ก็ ก็ ก็สมความตั้งใจครับ จริงๆเรื่องนี้ยากนะ เพราะว่าเราเข้าใจกลุ่มคนดูซีรีส์วายว่าเขา ว่าเขาดูซีรีส์แบบไหน แล้วเรื่องนี้มันหนักมากนะ เอาจริงๆ ถ้า ถ้าได้ดูกันก็จะเห็นว่าซีรีส์มันพูดประเด็นหนักๆเยอะมาก เราก็ต้องพยายาม balance ทั้งเรื่องที่เราอยากพูด แล้วก็เรื่องที่คนดูอยากดูอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอผลลัพธ์มันออกมาอย่างเงี้ย เอาเข้าจริงมันก็ดีใจนะครับ แล้วมันก็เรียกศรัทธาในการทำงานของตัวเราเองด้วยอะครับ กลับมาเหมือนกันว่า เออ message บางอย่างที่เราตั้งใจลงไปอะ คนดูเขาก็ได้รับจริงๆนะ รวมถึงคณะกรรมการเองที่ก็มองเห็นจริงๆว่า อ๋อ มัน มันควรจะได้รับสิ่งนี้เป็นการตอบแทนก็รู้สึกแบบ เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ด้วยความที่แบบว่าซีรีส์มันก็มีทั้งแบบความแบบ dark ด้วยเนาะเขาก็ดึงอะไรมาแบบจากตัวน้องๆหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ใช่
ปีหน้าจะเป็นเทรนด์สไตล์แบบไป dark dark ด้วยไหมคะหรือว่าจะยังไง
เอ่อ <chuckles> คงมีความหลากหลายมากขึ้นครับ อย่าง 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 อย่างที่บอกอะ พอน้องๆในค่ายเองบางคนที่เล่นเข้มข้นมาแล้วเนี่ย ปีหน้าเขาบอกแล้วว่าพี่ผมขอเบาๆบ้างนะ ส่วนคนที่แบบเคยเล่นแบบรักใสๆอะ เขา พอเขาเห็นพระจันทร์มันไก่ ผมอยากเล่นแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็จะเป็นเรื่องความ challenge ของการวาง character ในการรับงานของน้องๆแต่ละคนอีกแล้วด้วย อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นมันจะได้เห็นความหลากหลายมากขึ้นครับ
ทีนี้มันจะยากขึ้นไหมล่ะครับในเมื่อเอองานผลงานชิ้นนี้มัน
มันเหมือนกับ
มันดีแล้วอะมันเออมันมันอยู่บนยอดแล้วอ่ะ
ก็เอาเข้าจริงลึกๆก็ยอมรับว่าก็กดดันขึ้นทุกปีแหละครับ เพราะว่าจริงๆมันกดดันจากการที่เราจะทำยังไงให้มาตรฐานตัวเราเองอะไม่ตกลงไป เพราะว่าเราทำงานในรูปแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆไปอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ มันอาจจะเกิดภาวะที่แบบเฮ้ยอันนี้มันดีหรือยังนะ มันก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย เราก็ต้องหมั่นเช็คตัวเองอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆเหมือนกันว่าอันเนี้ยเราทำเต็มที่ที่สุดของเราหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเต็มที่หรือยัง
เต็มที่ครับ เต็มที่ทุกงานครับ เต็มที่แบบ พอย้อนกลับมามองดูจริงๆก็แบบเออเราก็สุดของเราในทุกเรื่องที่เราทำเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย บุกป่าฝ่าดงอะไรก็ทำมาหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างพระจันทร์มันไก่เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบเล่าชีวิตกลางคืนอ่ะ เราถ่ายกลางคืนถึงเช้ากลางคืนถึงเช้ากลางคืนถึงเช้าตลอดก็คือแบบเออเออเราก็ทำกันไปได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าถ่ายเรื่องเออ
แต่ก็ แต่ก็ชมทั้งเรื่องทั้งของทั้งความสวยงามทั้งแบบว่าการดึงแบบว่าความสามารถนักแสดงมา
ก็ยังอยู่ครบ
มาเต็มแบบเต็ม
ได้หมดเลยพี่ออฟ
ขอบคุณมากเลย อย่าง อย่างความสวยงามเนี่ยก็อาจจะต้องยกเครดิตให้ช่างภาพด้วย ที่ ที่เขาเป็นมือขวาเราที่เขาคอยช่วยเราแบบช่วยมุม มุมมองของเขา เขาเก่งกว่าเราอะ ผมโชคดีที่ผมได้ทำงานกับคนเก่งๆเยอะมากเลยครับ ตากล้องก็เก่ง นักแสดงก็เก่ง รวมถึงทีมเสื้อผ้าอะไรทุกคนเก่งหมดอะ เราแค่ push ไอเดียลงไปแล้วทุกคนก็ช่วยกันมันเลยออกมาเป็นงานชิ้นนี้ ก็คือยกเครดิตรางวัลนี้ให้กับทีมงานทุกคนรวมถึงนักแสดงด้วยครับ
งั้นอ่าขออนุญาตถามอีกรางวัลหนึ่ง
อีกรางวัลหนึ่ง
ครับ
อันนี้ที่มารับแทนน้องเจมีไนน์กับโฟ
คู่วายแห่งปีใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลย
เนี่ยจะพูดแล้วพูดแล้วก็ยิ้มเลยอะ เพราะว่าคู่นี้ก็น้องเขาน่ารักจริงๆอะครับ ณ ณ ณ วันที่เราเคยทำงานด้วยกันตอนนั้นน่ะ ยังเป็นครั้งแรกของเจมีไนน์กับโฟร์ทเลย ใน ในเรื่องแรกเจมีไนน์เรื่องแรกแต่โฟร์ทอาจจะเคยผ่านอะไรมาบ้างเล็กน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นเคมีตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะครับ เพียงแต่ว่า เรื่องของเรามันหนัก แล้วมันยากกับน้องมากๆ ก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปอะโฟร์ทกดดันจนร้องไห้แบบร้องไห้เลยแบบผมไม่รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็อยากจะบอกว่าไอ้ ความกดดันในวันนั้นน่ะเนาะ สุดท้ายวันนี้มันก็พิสูจน์มาว่าทุกคนมองเห็นแล้วก็ทุกคนชื่นชมในเคมีของคู่นี้จนได้รับรางวัลคู่วายแห่งปีอันนี้ครับ รวมถึงเอ่อผลงานจากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยเนาะ ที่ทุกคนก็ชื่นชอบกันนะครับ มันอาจจะมันอาจจะถูกใจคนเพราะว่าดูแล้วมันยิ้มอ่ะ ยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อพี่ออฟเองอะมองคู่นี้ยังไงบ้างคะกับศักยภาพในการที่จะแบบว่าเออความ น่ารักของตัวเขาเองด้วยก็ความหนักหนาในแบบการรับบทอะไรอย่างนี้ด้วย
เอ่อแยกเป็นอย่างงี้ครับเรื่องเรื่องความหนักในการรับบทเราว่ามันเป็นหน้าที่นักแสดงทุกคนน่ะไม่ว่าเขาเจอบทไหนเขาต้อง challenge ตัวเองอยู่แล้วแต่สำคัญที่สุดคือนอกจอต่างหากที่ทำให้พลังของเขาอะว่าคนจะรักเขาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งสองคนนี้ต้องยอมรับเลยว่าคนไม่ได้ชื่นชอบเฉพาะในจออะครับเคมีนอกจอหรือตัวตนของความเป็นเจมีไนน์เองความเป็นโฟร์ทเองก็ตามคือมันใครเลียนแบบไม่ได้อะคือถ้าทุกคนติดตามก็จะเห็นความบ้าๆบอๆความน่ารักของน้องแล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันตีกันบ้างทะเลาะกันบ้างเล่นกันจนฟันหักงอนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมัน real อะครับมันก็เลยคนอาจจะชอบสิ่งนี้ด้วยมั้งครับ
และอย่างที่ความที่แบบว่าพี่ออฟเขาผ่านโอ้โหน้องๆมาหลายคู่มากพี่ออฟมองว่าอย่างคู่เนี้ยเสน่ห์ของเขาอยู่ตรงไหน
ครับ
มีอะไรที่อยากอยากแนะนำแฟนๆบ้างเพราะว่าเอออย่างอย่างความน่ารักอะไรเงี้ยเราเห็นแล้ว
ผมแบบ ผมก็ไปคอยคอยดูเอาง่ายๆเราอะใช้เซนส์ตัวเองว่านอกเหนือจากงานอะเรายังชอบนั่งดูน้องนี่ผมพูดจริงนะในในในคลิปวิดีโออะผมชอบให้เจมีไนน์แบบทำทำท่านี้ให้พี่หน่อย <chuckles> แล้วผมอะก็อัดเก็บไว้เอาไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาไว้ดูเองเพราะว่ามันมันก็น่ารักดีอะมันเนี่ยคือความเป็นธรรมชาติที่เราอะไปไปจัดสรรให้เขาเป็นไม่ได้เลยอะครับหรืออย่างโฟร์ทเองมันก็จะมีมุมแบบเหมือนที่ผมเคยเล่าก็คือว่าโฟร์ทพี่ขอดูเพลงโฟร์ทหน่อยไม่ได้พี่ต้องไปดูแบบคนดูทั่วไปผมจะเอาหนึ่งวิวจากพี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันเออมันก็จริงใจของมันดีสองคนนี้ก็เป็นเด็กจริงใจอะครับก็มีเป็นธรรมชาติที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักมากคือไม่แปลกใจที่ที่หลายๆคนก็จะมองเห็นน้องในมุมแบบที่เราเห็นเช่นกันเพราะว่าคือพูดเราเองก็โดนมันตกในฐานะแบบเออน้องมันก็ดูเป็นแบบเด็กที่น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ารัก เอ๊ะถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าพรุ่งนี้จะต้องได้เล่นซีรีส์อีกอะไรเงี้ยกับพี่ออฟเองเนี่ยพี่ออฟว่าเอ้ยจะเอายังไงดีแบบไหนดีนะ
ครับ ครับ เอาจริงอะแอบคิดอยู่เรื่อยๆแหละเพราะว่าพอน้องเป็นนักแสดงที่เราเคยเห็นศักยภาพและความสามารถของเขาแล้วอะเราก็จะแบบบทต่อไปของโฟร์ทถ้ามันมาอยู่ในมือเรานะเราอยากให้มันเล่นแนวไหนเจมีไนน์เราคิดอะไรออกอะไรอย่างเงี้ยคิดอยู่เรื่อยๆอะครับในในอยู่ในใจในในฐานะคนเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับเนาะเราก็จะมมีภาพอะไรแบบเนี้ยเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่ในหัว
มีในใจใช่ไหมมีในใจ
เออมันเป็นประมาณไหนที่เออถ้ามีโอกาสที่
เออแต่ว่ามีโอกาสใช่ไหม
ยังไงยังไงโฟร์ทเป็นคนมีสายตาดีมากครับเราอยากเห็นความแพรวพราวของโฟร์ทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็อยากเห็นมุม drama ของเจมีไนน์อะไรอย่างเงี้ยครับบอกแค่นี้พอบอกแค่นี้พอ
อ๋อ
ลุ้นแล้วนะเนี่ยแฟนกับ
ลุ้นเลย
แฟน
บอก
เออ
ลุ้นแล้วล่ะค่ะพี่ออฟ
แค่นี้พอบอกแค่นี้พอ
เออ
ลุ้นเลยลุ้นกับทุกคนในค่ายนั่นแหละ
เอออย่างพี่อ๊อฟตอนนี้ก็มีถ่ายทำซีรีส์ใหม่อยู่ด้วยละ
ครับ เอ่อตอนนี้ฝากงานก็คือเอ่อ Last Twilight ครับภาพนายไม่เคยลืมก็เป็นเป็นอีกกลิ่นรสหนึ่งแบบที่เราถนัดนะครับใครที่ชอบดูโรแมนติก drama บรรยากาศสวยๆภาพสวยๆแล้วก็คาแรคเตอร์ชัดๆของการแบบจะต้องมาอยู่ในบรรยากาศของความโรแมนติกของเส้นรักอะไรอย่างเงี้ยรับรองไม่ผิดหวังครับใครที่ชอบ drama ขมๆปนหวานหน่อยมีน้ำตาบ้างอมยิ้มบ้างมีความเซ็กซี่ในความสัมพันธ์กันบ้างผมว่าเรื่องนี้จะตอบโจทย์ครบรสครับ
มีอยู่ในนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เล่นคู่ไหนมา
จิมมี่กับซีครับ
อ๋อ
อันนี้เมื่อไหร่
เอ่อปลายปีนี้ครับปลายปีนี้ครับน่าจะประมาณพฤศจิกาน่าจะได้ชมกันครับ
แต่ว่าตัว การถ่ายค่อนค่อนข้างที่จะ
เรียบเอ่อเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยเมื่อวานเพิ่งถ่ายไปแล้วก็ปิดไม่ได้เพราะว่าฝนตกอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะต้องแบบถ่ายรอรอถ่ายอีกหนึ่งฉากครับ
เป็นความสำคัญเนาะ
อุปสรรคครับ
โอเคจ้า
เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ครับพี่ออฟเดี๋ยวช่วยถือถือรางวัลยินเสียงให้หน่อยนะ
ได้ครับตรงนี้เหรอหรือ
ได้ครับตรงนี้ตรงนี้เลยพี่ออฟ ตรงนี้เลย เลยเอ้า congrats congrats
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
congrats ไปถึงคุณเจมีไนน์โฟร์ทด้วย ไปนะไปกันไป แล้ว congrats ไปถึง
เดี๋ยวปีหน้าเจอกันอีกนะคะ
สาธุ
อย่างนั้น
ครับ
ได้ค่ะไปเลย ตอนนี้คุณ